สวัสดีเจ้า จื่อทับทิมนะเจ้า พอดีว่าวันเนี้ยมีสินค้าตั๋วนึ่งอยากจะมาแนะนำเลยเนาะ ก็คือเป๋นโลชั่นทาผิวตั๋วนึ่งเนาะ ก็คือเป๋นโลชั่นตี้ใจ๊มานานแล้ว แล้วฮู้สึกว่ามันใจ๊ดีมากเลย ซึมซาบผิวได้เร็วมาก ก็คือเป๋นสามตั๋วนี้นะเจ้า นี่ เปื้อนๆ หันกั๋นก่อ เป๋นตุ๊กต๋าผู้หญิงน่ารักมาก จื้อยี่ห้อก็คือ Arobody เนาะ ย้ำแหมครั้งว่า Arobody เพราะว่าจะได้ไปหาซื้อกั๋นง่ายๆ เนาะ ตั๋วแรกขอแนะนำเป๋น บูลี่ลอนดอน บูลี่ลอนดอนเนี่ย เป๋นแบรนด์น้ำหอมของบลูเบอร์รี่เลยนะเจ้า ส่วนตั๋วตี้สองก็เป๋นโคเลิฟ โคเลิฟเนี่ยก็เป๋นน้ำหอมของชาแนลเลย สาวๆ ตี้ชอบชาแนลก็ใจ๊ได้เนาะ ส่วนตั๋วตี้สามก็จะเป๋นพอมลังโคม นี่ ตั๋วนี้พอมลังโคม เป๋นกลิ่นน้ำหอมของลังโคมเนาะ น้ำหอม ไอ้ครีมทาผิวของเฮานะเจ้า ก็จะผสมไปด้วยน้ำหอมแบรนด์เนมตี้เฮาอู้ไปเนาะ แล้วก็คุณสมบัติก็คือซึมซาบผิว วิธีใจ๊ก็ใจ๊ได้เหมือนปกติทั่วไปครีมทาผิวเลย เดี๋ยวทับทิมจะมารีวิวตั๋วนึ่งหื้อดู งั้นขอเลือกเป๋นบูลี่ลอนดอน เป๋นแบรนด์ของบลูเบอร์รี่เนาะ น้ำหอมแบรนด์บลูเบอร์รี่ หยดไปตี้มือ เนี่ย เปื้อนๆ หันก่อว่า เนื้อครีมมันจะบ่ใจ้เหมือนครีมแบบเป๋นครีมทาผิวปกติอะ มันจะเป๋นแบบออกใสๆ แล้วถ้าลูบนะ มันจะซึมซาบเร็วมากเลย หันก่อ เดี๋ยวจะทาหื้อดูทั้งแขนเลยว่า มันหอมจริงๆ แล้วมันน่าใช้จริงๆ เนาะ เยอะไปหน่อย นี่ หันก่อว่ามันซึมซาบได้ดีมากเลยอะ แล้วสำหรับเปื้อนๆ เนาะ คนไหนตี้อยากขาวก็ใจ๊ได้นะเจ้า คนไหนตี้อยากขาวก็ใจ๊ได้ และสำหรับคนตี้ขาวแล้วอยากบำรุงก็ใจ๊ได้เจ้า เพราะว่าถ้าใจ๊ในก๋านบำรุงต๋อนก๋างคืนเนี่ย ก็จะดีมาก เป๋นผลดีมากเนาะ จะทำหื้อผิวเฮาเนี่ยนุ่ม ชุ่มชื่นมาก ส่วนคนตี้อยากจะใจ๊ต๋อนก๋างวันก็คือใจ๊เป๋นครีมกั๋นแดดได้เลย เพราะว่าตั๋วเนี้ยมีส่วนผสมของครีมกั๋นแดดตวยเนาะ สำหรับเปื้อนๆ ตี้สนใจ๋ก็ติดต่อมาได้ต๋ามไลน์และเบอร์โทรข้างล่างนี่เนาะ สำหรับคนตี้ไปเดินต๋ามท้องตลาดหรือว่าหันต๋ามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป ก็อย่าลืมว่าแบรนด์สินค้าตั๋วเนี้ยจื้อว่า Arobody มีอยู่สามกลิ่นเนาะ คือมันใจ๊ดีจริงๆ อะ ใจ๊มาแล้วสักพักแล้วอะ รู้สึกว่าผิวอะมันดี ก็เลยอยากจะบอกต่อเปื้อนๆ เนาะ สำหรับวันนี้เนาะ ทับทิมก็มีของดีๆ มานำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้าวันหลังมีหยังแหม จะเอามานำเสนอเปื้อนๆ แหม บ๊ายบาย